อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้รับชมรับฟังนะครับเพจสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะครับหรือว่า เอ็ม เอ็ม เอ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาที่ หน่วยบริการเขตสวนหลวงนะฮะหรือว่าศูนย์ปานเหล็งนั่นเองฮะเป็นศูนย์ที่ ช่วยเหลือคนพิการนะครับที่มีประสิทธิภาพมากนะครับในการที่ มีงานหรือมีผลงานนะเข้าสู่เขตมากมายนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพามาดูการประชุมนะครับการประชุมที่ เตรียมการนะครับที่จะจัดงานด้วยแล้วก็เตรียมการ ที่จะหานะครับ เขาเรียกว่าสินค้าหรือวัตถุดิบนะครับที่จะให้กับทางคนพิการนั้นได้ ทำการเรียนรู้ทำการผลิตนะฮะแล้วก็ส่ง ไปตามกับแหล่งผลิตไปส่งไปตามแหล่งขายต่างๆนะฮะซึ่ง วันนี้นะครับก็มีนะครับ ผู้ มีทั้งผู้ผลิตนะฮะแล้วก็ผู้ตัวแทนขายนะฮะที่มาร่วม การประชุมกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนพิการกันนะครับก็วันนี้นะครับก็มากัน หลายท่านนะครับซึ่งวันนี้ก็มาคุยนะครับหาแนวทางนะครับที่จะสรุปนะครับว่า
นี้ไม่ใช่ปัญหา คือคือจริงๆตอนเนี้ยมันมันอยู่ในขั้นตอนที่ว่าจะเริ่มยังไงก่อนเนี่ยเริ่มแล้วก็ตอนนี้ไฟ
สิ่งที่ทำนั้น มีอะไรบ้างแล้วก็ ขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ ในการขายหรือว่าในการที่ให้ทาง แหล่งผู้ผลิตเนี่ยที่มา จ้างคนพิการของเรานั้นได้ ทำงานให้มีคุณภาพนะครับ นี่ฮะที่ท่านเห็นนี่คือจักรอุตสาหกรรมนะฮะมีอยู่หลายตัวมากเลยครับที่เป็นจักรอุตสาหกรรมที่ให้นะครับคนพิการนั้นได้
จะทำอย่างเงี้ย
ทำงานนะฮะแล้วก็ได้ผลิตชิ้นงานที่ออกมาดี
ทำแล้วก็
นะครับ
คือราคามันมีราคามันมีราคา
นี่ครับก็ อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่แล้วนะก็คนพิการนะฮะที่ รักษาตัวอยู่ที่นี่ด้วยนะที่นี่นะฮะมีการทั้งรักษานะฮะมีการ ให้ข้อคิดให้ข้อมูลหรือว่าให้
คือที่เราคุยกันน่าจะถูก
การพัฒนานะครับของคนพิการนั้นได้ดีขึ้นนะฮะก็
ที่สอง
อันนี้ก็เป็นนะครับส่วนหนึ่งนะครับของ
ให้มันมีเกมไว้ โอเคแล้ว
ศูนย์พิการที่ปาเหล็งนะครับหรือว่าเขตสวนหลวงนั่นเองนะครับ
แต่ว่าที่เราอยากจะได้ ตลาดที่จะ ทำให้เขาแบบไปขายได้หรือว่าส่งให้เขาได้แต่ว่าประเด็นหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่าของพวกนี้มันจะมีราคาตลาดราคากลางอยู่คนที่จะซื้อเราเขาก็ต้องจำกัดเรื่องเงินด้วยเช่น
นี่นะครับก็กำลังประชุมกันอยู่นะฮะว่า
ว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะต้นทุนทั่วๆไปสามถึงสามถึงห้าบาทเขาขายเนี่ยเขาจะมีค่าแรงให้เราห้าบาทสิบบาทแต่ว่าเราทำยังไงไว้ห้าบาทสิบบาทเนี่ยทำแล้วมันเหลือเงินเยอะ
ของนั้นมีคุณภาพแค่ไหน จะส่งไปที่ใดนะครับ ครับวันนี้ก็มีทั้งคุณอนันต์ไตหลีนะครับแล้วก็บังมัดนะซึ่งเป็น
อยากจะอยากคิดตรงนี้ว่าว่าเราเราเมื่อเราเย็บอย่างเงี้ยมันเย็บสวยจริงนู่นนี่แต่ว่าพอค่าแรงมันก็กลายเป็นไม่คุ้มที่ต้องจ้างเราห้าบาทสมมตินะเราทำยังไงที่จะให้มันเย็บง่ายด้วยแล้วก็เหมือนเดิมอย่างที่ลูกค้าต้องการแต่ว่าเราเรียกว่าใช้นิดเดียวเองเหลือแค่สองสามบาทแล้วเราก็จะเหลือเงินมากขึ้น
ตัวแทนจากแม็กนะฮะซึ่งบังมัดเองก็ มีคนที่ผลิตนะผลิตชิ้นงานนะครับ ออกมาขายเองด้วยแล้วก็เป็นฝ่ายตรวจสอบหรือว่าคิวเอนะฮะของบริษัทแม็กนั่นเองนะครับวันนี้ท่านก็
เนี่ยคืออยากจะคิดตรงนี้มากกว่าเพราะว่าวิธีการเย็บน่ะปฏิเสธไม่ว่ามันมันมันยากมันก็ยากจริง
ให้เกียรตินะครับมา ช่วยแนะนำนะฮะแล้วก็มาช่วยบอกวิธีการว่า
ซึ่งเราทำให้มันยากเราก็ทำงานได้น้อยแต่ทำให้มันเร็วก็จะทำงานได้เยอะเหมือนกับว่า
ทำยังไงถึงจะให้งานออกมาดีรวดเร็วและมีคุณภาพนะครับ
เหมือนกับที่โรงงานก็ทำอ่ะเขาจะหาวิธีการทำยังไงที่ว่า ให้มันทำเหมือนกันทุกอย่างออกมาเลย แต่ว่าใช้ใช้ใช้ อะไรทรัพยากรน้อยใช้อุปกรณ์น้อยอะไรเงี้ยหรือหาตัวเพิ่มมาช่วย ซึ่งมันจะทำให้กำไรมากขึ้นไง วันเวลาเท่ากันได้ได้งานเยอะได้ เสียค่าใช้จ่ายน้อยอย่างเงี้ยเราจะได้กำไรมากขึ้นว่าลูกค้ามันไม่ไม่ไม่จ้างเราสิบบาททุกครั้งไปหรอกมันก็อาจจ้างห้าบาทราคาตลาดก่อน ซึ่งเราจะขายได้เยอะกว่าไอ้ส่วนสิบบาทพิเศษอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันต้องคิดตรงนี้มากกว่า
ครับนี่คือการประชุมกันนะฮะระหว่าง นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในเขตสวนหลวงนะครับรวมถึงนะครับ
อย่างกรณีเช่นยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย ถ้าสมมติหน้ากากสมมติแล้ว
ว่าที่ผู้สมัครนะครับสกของเรานะก็คือคุณโสภา
หน้ากากตัวเนี้ยถ้าเราเราจะไปทำเนี่ย ให้คนเย็บเนี่ยคนเย็บจะต้องสอดอันนี้เข้าไปก่อนเพื่อที่จะเย็บออกมาแล้วไอ้คนที่จะต้องเตรียมนี่มันวุ่นวาย
อมราสไลศรีนะครับก็ได้มาร่วมเข้าประชุมด้วยนะครับ
แต่ที่เวลาผมทำขายน่ะผมจะให้ส่งไปตามบ้านเนี่ยเขาจะเย็บโดยที่ว่าไม่ต้องใส่นี่ แล้วก็มีเสียบที่หลัง ซึ่งนี้เขาไม่มีใครคิดตรงนี้
เราก็เย็บผม
ทุกคนต้องทำไปพร้อมกันตรงนี้ใช่ไหม
ไม่
ไม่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 ใช่ก็คือเวลาทำน่ะสมมติจะไปจ่ายงานที่บ้านน่ะคนที่ที่เย็บอ่ะจะต้องเย็บแล้วก็สอดเข้าไปซึ่งบางคนโอ้ทำแล้วอาจจะไม่สวยแต่ผมจะทำอีกวิธีหนึ่งคือให้มันมีรูตรงนี้แล้วเย็บเสร็จมาก็มีคนมาสอดต่างหากคือมันจะแยกงานขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วก็
ครับให้ดูบรรยากาศนะฮะการประชุมและบรรยากาศการ คิดนะฮะช่วยกันคิดระดมความคิดนะครับว่าทำอย่างไรนะฮะถึงจะให้
สวยขึ้นอย่างเงี้ยผมคิดแบบนี้มากกว่า คือเอาไปบ้านก็ทำได้ไม่ต้องมีไม่ต้องสอดยางไม่ต้องทำอะไรมันจะมีเทคนิคตรงเนี้ยมันช่วย
คุณภาพของงาน ของผู้พิการนั้นออกสู่ตลาดได้นะครับ
นี่คือตัวอย่างให้ดู
ซึ่งวันนี้ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่ามีทั้ง
ผมจะทำเป็นรูไว้แล้วก็เอาใส่เข้าไปแล้วก็ตึ๊บไม่ต้องมาเย็บติดไปพร้อมกันมันจะยากกว่าต้องกำหนดนี่
ผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ผู้ นะครับนำ
ยาวไปสั้นไป
ของนะฮะมาให้ทาง
อ่านี่คือคือใช้วิธีแบบนี้
คนพิการผลิตนะฮะรวมถึงตัวแทนนะฮะที่จะนำไป
ที่จะช่วยให้งานเร็วขึ้นถ้าผมส่งไปเย็บต่างจังหวัดเขาก็ไม่สนใจเขาส่งมาผมทำเอง
ขายหรือไปฝากตามร้านค้าต่างๆรวมถึงร้านที่มีกิจการ
ก็จะส่งงานนี่ไม่ได้ มันก็ส่งไปอยู่นะจังหวัดบุรีรัมย์อะไรไม่ส่ง
ที่ขายเกี่ยวกับสินค้าที่ทาง
แต่อย่างเงี้ย วิธีแบบนี้มากกว่าที่จะช่วยกัน
ผู้พิการนั้นได้ผลิตนะครับ
หรืออย่างกรณีเงี้ยถ้าสมมติเย็บโค้งเงี้ยไอ้ตีโค้งนี่คือปัญหา
ใช่หัวมุม
ใช่ถ้าถ้าทุกอย่างเขาจะเย็บเป็นเหลี่ยมแล้วก็เออก็จะมีเทคนิคไงเนี่ยก็คือปัญหาอย่างนี้แล้วพอโค้งปุ๊บหัวหัวท้ายไม่เท่ากัน
อ่า ใช่
งานเราก็จะเสียเกรดไปแล้วกลายเป็นอะไร
อ่า
เสื้อไม่ไม่สวยนู่นนี่
ใช่
ซึ่งจริงๆมันมันยากอันนี้เราเรามันก็ยาก
ใช่ใช่
แต่ว่าทำไมเราไปทำให้มันยากล่ะในเมื่อเขาคนที่ซื้อก็อาจจะแค่ว่ามันลายมันสวยนะมันเรียบร้อยนะมันไม่ต้องเป็นอย่างนี้ก็ได้ เหมือนวันซื้อได้ไปสอนลูกทำกระเป๋ากระเป๋าพับเนี่ย มันกระเป๋าเขาก็จะเย็บเย็บแล้วโอ้โค้งไงโค้งไม่ได้เพราะเขาเอาผ้าชิ้นใหญ่มาโค้งผมก็บอกว่าอย่างนั้นคุณทำไม่จบหรอกคุณก็ใช้วิธีเย็บตรงไปก่อนแล้วก็ตัดมุมเอาแล้วก็พับปุ๊บแป๊บเดียวจบอย่างเงี้ยก็คือมันคือคือช่วยกันมองเขาวิธีนี้
เทคนิค
ครับนี่ก็
มากกว่า เราแต่ว่าคนเขาใส่ก็ไม่สนใจคุณจะโค้งมันก็ได้แต่ถ้ามันสวยงามดูเรียบร้อยมันมีคุณค่าก็คือจบ
เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการประชุมนะครับเพื่อ ที่จะช่วยเหลือนะครับคนพิการนะครับโดย
มันก็เป็น
มีทั้งผู้ประกอบการนะครับรวมถึงตัวแทนขายนะฮะได้มา
ทางแต่ว่าไม่เหมือนใครด้วยอย่างนี้มันจะได้เป็น ตัวอย่างเช่นหมวก
คุยกันนะฮะเพื่อที่จะ
เช่นหมวกเนี่ยเขาใส่แล้วเขาบอกว่า เวลาใส่แล้วมันชอบก้มแล้วไม่อยู่เวลา
ผลิตชิ้นงานนะครับของเด็กพิการนะครับให้ออกมา
ผมก็เลยใช้วิธีว่าทำเป็น
ดีที่สุดนะครับเพื่อจะ
ง่ายแล้วเย็บแล้วก็จะล็อกไว้
เข้าไปในตลาดแล้วก็มีคุณภาพนะครับ
ก็ไม่หลุด
นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงนะครับจากอุตสาหกรรมนะก็เตรียมพร้อมที่จะทำงานต่อนะครับ
แล้วก็จะมีสองชั้น เนี่ยระบายอากาศ ไม่รู้ว่าไม่ทำอ่ะ ก็จะทำชั้นเดียวแล้วก็เย็บประกบไปเลย
ซึ่งที่นี่นะฮะก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะฮะที่
แต่อะไรแต่ว่านี่จะใส่เป็นสองด้านให้
มีการนะครับป้องกันโควิดได้ดีมากเลยฮะนี่ผมจะให้ดูด้านนอกนะครับนี่ครับก็
มันจะต่อไปเรื่อย
มีทั้ง โรงครัวนะครับรวมถึงนะครับ
ๆเราก็เย็บแบบนี้ออกมาแล้วพอใช้มันก็ไม่อยากทำ
ที่สถานที่ต่างๆที่ให้รับประทานอาหารกันนะครับเราก็แบ่งนะครับมี
แล้วเราก็ใช้เศษ ที่ทำเสื้อมาก่อนเหลือเสื้อมาทำหมวกอะไรเงี้ย
จุด
มันก็จะใช้เป็น
เว้นระยะ ไว้นะครับตามกฎของรัฐบาลทุกอย่างนะครับก็ถือว่า
แล้วเศษผ้าก็ซื้อกิโล คือคือตั้งแต่นี้ตั้งแต่
เป็นนะครับอีกจุดจุดหนึ่งนะครับเป็นศูนย์บริการคนพิการอีกจุดหนึ่งนะครับที่
ก็ต้องเป็น
มี
ลักษณะอย่างนี้
ความ สะดวกสบายนะครับรวมถึง
นะครับก็ก็ก็เดี๋ยว
มี
ขอให้นัดเวลาเราติดต่อ
ทำตามกฎข้อบังคับของ
เราไปคุยกัน เขาจะมาก็ได้เขาจะมาที่หลังก็ได้หรือว่าก่อนคุยกันหรือว่าเราคุยกัน
ทางรัฐบาลตลอดนะครับก็นี่นะครับผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับภายนอกของ
ได้
ศูนย์ปานเหล็งหรือว่าศูนย์บริการคนพิการเขตสวนหลวงนะครับ
ต่อมาก็คือ
นะครับก็
พวกเราแพรมามาช่วย
จุดจุดนี้นะฮะจะเป็นจุดที่จัดงานนะครับของ
มามาช่วยกันฟังช่วยกันดูได้แล้วก็ แล้วก็ของเขาจะเตรียมคนเตรียม
ผู้คน ต่างๆนะฮะที่จัดงานแต่งงานงานกินเลี้ยงอะไรต่างๆเขาจะมาจัดที่อาคารปานเหล็งแห่งนี้นะครับแต่ช่วงนี้นะเป็นช่วงโควิดก็เงียบไปนิดนึงนะฮะแต่ว่า
เดี๋ยวเราคุยกันแล้วว่า ทีนี้เขามานี่เขาไม่ได้บอกว่าจะมา
ท่านที่เห็นรถจอดกันอยู่มากมายนี้เป็นรถจาก
เยอะคิดว่าจะมาแป๊บเดียวโอเคมาแล้ว
ทาง
แต่ว่าอันนี้ดูคร่าวๆได้
เจ้าหน้าที่ของที่นี่ด้วยนะและเป็นจุดรับฝากรถด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีงานก็เลยเป็นจุดรับฝากรถไปนะครับก็
แล้วก็เดี๋ยวก็ดูได้ก็เตรียม เขาถ้าถ้าถ้า
ฝากนะครับเขตสวนหลวงนะครับฝาก
เขาปีต่อปีหรือต่อสัญญาเลย
คุณจักรีวิสุทธิผลนะครับรวมถึงนะคุณโสภาอมรสายศรีนะซึ่งเป็น ทีมงานของพรรคพลังประชารัฐนะฮะซึ่งท่านก็ มีความ
ได้ก็ไม่เป็นไรก็เตรียมมาเดี๋ยวเราก็ดูให้ระหว่างระหว่างที่เรากินข้าว
นะครับ ที่จะนะครับมีความยินดีนะฮะที่อยากจะช่วยนะมีความยินดีที่อยากจะประชุมนะฮะแล้วก็ร่วมกันนะครับระดมความคิดนะฮะให้ คนพิการที่นี่นะฮะได้ มีความรู้ความสามารถเพิ่มเติมนะครับรวมถึงมีอาชีพการงานที่ดีมีเงินใช้นะครับ ซึ่ง คนพิการแห่งนี้นะฮะก็ได้มีผลงานนะครับผลิต ชิ้นงานออกมามากมายนะครับ
คนก็เยอะแต่ว่าคนไม่เยอะคน
ไม่ว่าจะเป็นนะฮะตอนนี้ก็มีนะที่
เขาก็กลัวกันไง
ผลิตชิ้นงานออกไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้ได้ผลดีนะฮะก็มีถุงนะฮะมีถุง
ต้องตรวจต้องอะไรก็กว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆจะไปห้องน้ำฉี่
มีถุงอเนกประสงค์นะครับรวมถึงนะครับ
เขาฉี่หน่อย
แมสนะฮะของกรมอนามัยนะครับรวมถึงผ้าเช็ดหน้านะครับก็ได้
พักข้างนอกก่อน เดี๋ยว
ผลิตขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับก็ อยากฝากนะพี่น้องทุกท่านเนี่ยให้ร่วมกันนะครับช่วยเหลือให้กำลังใจกับผู้พิการนะครับ
ก็มีทุกอย่างแล้วถ้าเรื่องมาส่งแต่ตอนนี้ เออมาสอนเทคนิค
นะครับ
สอน
นี่ฮะ
เออ
เดี๋ยวจะให้เจ้าของสถานที่นะฮะหรือว่าคุณอามินะห์ปาเหล่งนะครับได้พูดคุยทักทายกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าตอนนี้นะครับ คนพิการที่นี่นะครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเอ่อผลิตสิ่งของนะคะพวก
ครับ
การเย็บแมสเย็บเสื้อโปโล
ครับ
เย็บผ้ากันเปื้อนถุง
ครับ
ถุงเอ่อ ถุงผ้าอะไรเหล่านี้นะคะเริ่มผลิตเพื่อจำหน่ายนะคะแล้วก็จ่ายเป็นของที่ระลึกก็มีบริษัทหลายๆบริษัทอย่าง
ครับ ครับ
ดี เอช แอล เนี้ยก็เป็นลูกค้าประจำที่มาช่วยซื้ออุดหนุนนะคะตอนนี้ก็ผลิตไป
ครับ อุดหนุน
สองสามล็อตแล้วอะค่ะแล้วก็มีเสื้อเสื้อที่บริเสื้อที่เป็นผ้าป่านนะคะ
ครับคือ ครับ
ของ ของร้านนะคะก็มาจ้างเย็บบ้างเป็นเป็นโหลเป็นงานโหล
ครับที่เห็นนี่เป็นผลงานของคนพิการทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
บ้าง ใช่ค่ะใช่ค่ะที่ที่เราดำเนินการมาทั้งหมดเนี่ยปีเนี้ยเข้าเป็นปีที่เจ็ด
ครับ
นะเป็นปีที่เจ็ดในการทำงานมานะคะ
ครับ
ควบคู่กับศูนย์ศูนย์การเรียนการสอนก็จะมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งเป็นศูนย์การเรียนการสอนมีครู
ครับ
มีครูมาสอนเด็กกลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่ม ผู้ดูแลผู้พิการ ก็จะมีสองกลุ่มด้วยกันในการทำงานในนี้มีสองกลุ่ม
ครับ ครับก็เห็นผลงานที่ออกมาดีมากมีคุณภาพนะอยากจะถามคุณอามินะห์เนี่ยซึ่งเป็นประธานของสถานที่เป็นเจ้าของสถานที่ด้วยและเป็นประธานที่ควบคุม การผลิตทั้งหมดเนี่ยอยากจะทราบนิดนึงว่ามีครูสอนไหมครับหรือว่ามีเจ้าหน้าที่มาสอนไหมฮะทำให้ชิ้นงานออกมานั้นได้สวยงามและมีคุณภาพ
อ๋อก็เราเรามีการอบรมนะคะปีหนึ่งเราจะอบรมประมาณหกเดือน
ครับ ครับ
เพื่อสร้างเพื่อสร้างเพื่อสร้างอาชีพให้กับ เอ่อผู้ดูแลผู้พิการแล้วก็ผู้พิการนะ
ครับ ครับ
ก็ปีหนึ่งเราก็จะอบรมหกเดือน หกเดือนแล้วก็เนี่ยแหละก็ก็จะมีคนที่ว่าคนที่ชำนาญก็ทำงานได้
ครับ ก็มาสอนฮะสอนเด็กใช่ไหมฮะ
ได้ค่อนข้าง ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอยากถามนิดนึงว่าไอ้อุปกรณ์ที่มีอยู่ตอนนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นจักรไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนี้ได้รับความช่วยเหลือจากที่ไหนบ้างครับ
อ๋ออันนี้เรา ขอเอ่อได้งบมาได้งบสนับสนุนมาจากสมาคมค่ะ
ครับ ครับ
สมาคมผู้พิการนะคะแล้วก็บางส่วนก็เป็นงบของเราเองด้วย
ครับ ครับและอุปกรณ์ของที่นี่พอไหมพอเพียงกับคนพิการที่จะทำงานให้มีคุณภาพส่งไปทางจุดต่างๆที่เขาขอมาไหมฮะว่าตอนนี้ถ้าคุณอมินะอยากจะทราบว่ามีส่วนใดมั่งฮะที่ยังขาดอยู่ที่อยากจะให้ทาง
ก็มี
ผู้ที่รับชมรับฟังช่วยเหลือครับ
มีจักรนะคะจักร
มีจักร
อุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
คือบางคนเนี่ยมาฝึกแล้วแต่ว่าตัวเองอ่ะกลับไปทำงานที่บ้านไม่ได้เนื่องจากว่าบางคนจักรไม่มี
อ่าคุณภาพของจักรสู้ที่นี่ไม่ได้
คุณภาพจักรใช่ไม่ได้เพราะว่าเวลาเราเย็บเอ่อเสื้ ที่มันเป็นผ้าก็จะใช้อีกอย่างหนึ่งเป็นยืดผ้ายืดก็ต้องใช้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ อ่าต้องใช้อีกตัวหนึ่ง
มันก็แล้วคุณภาพจักรอ่ะมันก็ต้องค่อนข้างที่จะดีนิดนึงในการทำงาน
ครับ ครับครับและท้ายนี้นะฮะอยากให้คุณวินะนะครับฝากอ่า ช่วยเหลือหรือฝากอะไรกับคนที่อยากช่วยเหลือนะครับคนพิการบ้างครับว่าตอนนี้เรายังขาดอะไรบ้างและต้องการอะไรบ้างครับเรียนเชิญครับ
ณณตอนนี้ที่คือก็คือว่าอาจจะจักรนะคะจักรเพราะว่าบางบางบ้านเนี่ย
วันนี้เราจะมาคุยกันก่อน
บางบ้านเด็กบางบ้านเนี่ยเขาไม่มีเลยจริงๆแต่ว่าแม่น่ะมีฝีมือละทำได้
ครับ อ่า
แต่เราจะให้เขารับไปงานทำงานที่บ้านเราต้องเอาจักรไม่งั้นเขาต้องเดินทางมาทำที่นี่
ใจใจใจจริงอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้คือ
อ่า
มันเสีย
ยังไม่
อาจ
เวลาในการเดิน
ไม่ไม่ตกลงเรื่อง
อาจจะ
ทางแล้ว
แบบ
ไกลใช่ไหมครับ
ก็
คุยกัน
อืม
เขาจะยากเนื่องจากเขามีลูกที่เป็นผู้พิการเขาก็ไม่มี
คร่าวๆแต่ว่า ที่หลักๆคือตอนนี้ คุยกัน
เออ
เวลาที่จะดูก็คือมัน
มาจาก
ใช่เขาก็
จะลำบากในการเดินทางมาก
ได้ครับก็เลยอยากจะฝากว่าท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะบริจาคนะติดต่อได้ที่ไหนครับ
ไม่เป็นไรถ้า
ก็เอ่อติดต่อมาที่ที่ที่ศูนย์ที่ศูนย์ผู้
ใช่นั้นเข้าใจคือถ้าอย่างนี้ผมไม่ได้ห่วงเรื่องเรื่องแบบอะไรเพียงว่า
ที่สวนสวนหลวงนี่ได้เลยนะครับ
พิการที่นี่ได้เลยค่ะค่ะ
หรือสวนสวนหลวงอาคารปาเหลงได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือจะมาดูความสามารถของผู้พิการในการผลิตก็ได้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็อยากจะดูว่า
นะครับก็
ค่ะค่ะเราก็
เขา
ติดต่อคุณอมินะได้
เปิด
ไหนยังไง
เลย
ใช่ค่ะเราเปิดเรียนทุกวันเราก็จะมีครูเปิดเรียนทุกวันนะคะวัน
ที่เราจะเหมาะ คือบางคนถ้าเขาเป็นมันก็จะง่ายขึ้นเราก็จะได้จัด
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามเวลาราชการเลยค่ะแล้วก็หยุดตามนักขัตฤกษ์ราชการทั่วไปนะคะ
ครับท่านใดสนใจจะติดต่อคุณอมินะได้เลยไหมครับคุณคุณอมินะอยู่ที่อ่าที่นี่ตลอดใช่ไหมครับคอยต้อนรับบริการ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผู้ที่จะมาร่วมช่วยเหลือคนพิการได้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณอามินะปาเหลงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้อำนวยการนะครับดูแลนะครับในทางด้านผู้ ที่อ่าพิการนะครับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆคุณอามินะจะคอยประสานงานให้ทั้งหมดนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนพิการเขตสวนหลวงนะฮะหรือว่า อาคารปาเหลียงแห่งนี้นะครับยัง ยินดีนะฮะที่จะต้อนรับการช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะฮะคุณอนันต์ไต่หลีนะซึ่งเป็นประธานโครงการนะครับรวมถึง คุณอามีนะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่
ไลฟ์ อยากจะให้ไลฟ์ของของโรงเรียนให้ฟังด้วยโรงเรียนเดี๋ยวจะเอาคุณครูมา
นะครับ ครับผม นี่นะฮะก็สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะฮะที่เป็นตัวอย่างนะครับให้กับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่คิดว่าอยากจะมีนะครับสถานที่ที่ช่วยเหลือคนพิการนะก็อยากจะให้ดูนะครับที่เขตสวนหลวงนะที่อาคารปาเหลียงแห่งนี้นะครับซึ่ง มีบุคลากรนะครับพร้อมนะครับรวมถึงนะครับ เครื่องมือนะครับเครื่องใช้ในการ ให้ผู้พิการนั้นได้นะครับประกอบอาชีพนะครับ ต่อไปนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ ที่แห่งนี้นะครับถ้าเดี๋ยวคุณอมินะจะให้ทางอาจารย์
อันนี้คุณเป็นคุณครูใหญ่นะคะที่ได้มาค่ะ
เป็นคุณครูใหญ่ของที่นี่นะครับได้
ค่ะ
ฝากนะครับฝากไปทางพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะช่วยเหลือนะครับว่ามีช่องทางใดบ้างที่จะมาช่วยเหลือและตอนนี้ยังขาดอะไรบ้างครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณแสงสง่านะคะ เป็นหัวหน้าหน่วยบริการสวนหลวงนะคะที่ดูแลนักเรียนที่เป็น
ครับ ครับ
อ่า เด็กพิเศษทุกคน แล้วก็ทุกประเภทความพิการนะคะ
ครับผม
ทางหน่วยของเราเนี่ยก็คือดูแลเรื่องการศึกษานะคะ
ครับ
รวมไปถึงในส่วนของผู้ปกครองเนี่ยก็จะดูแลเรื่องอาชีพร่วมกับ
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
ทาง อ่า ชมรมผู้พิการบ้านปานเหล็งนะคะ แล้วก็ชมรมนวัตกรรมทางสติปัญญานะคะตรงนี้เนี่ยทางสิ่งที่สิ่งที่
ครับ
เอ่อ ทางผู้พิการตอนเนี้ยค่ะ ขาดก็คือ
ยังขาดเหลืออะไรบ้าง
ในเรื่องของสถานที่เนี่ยค่ะเราต้องมันก็จะมีความเสื่อมความชำรุดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอาใช่ครับผม
มันอาจจะต้องสิ่งที่ขาดก็คืองบประมาณเลยงบประมาณที่จะต้องช่วยเหลือในเรื่องของการหนึ่งกั้นห้องสองดูแลซ่อมแซมห้องน้ำต่างๆที่
ใช่ครับผม ครับ ครับ
ที่มันมีการชำรุดไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็มีการชำรุดแล้วนะฮะก็อยากได้อ่างบประมาณส่วนหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ค่ะเพราะว่า เปิดมานานแล้วทีนี้พอนานๆไปเด็กใช้อะไรใช้มันก็จะมีการชำรุดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
สิ่งที่เราตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราขาด
คือสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้นะครับ
ค่ะ มาอันนี้อันนี้คือเรื่องงบประมาณนี่คือหลักเลยนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือในในส่วนของอุปกรณ์ที่ที่ใช้ในการในการสอนใน
ครับ ครับผม ในการเรียนการสอน
จัดการเรียนการสอนตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าถ้าทางแบบผู้ใจบุญต่างๆหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่ต้องการที่จะสนับสนุนก็คือสามารถที่จะสนับสนุนได้นะคะ
ครับ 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 ติดต่อได้ทางใดช่องทางใดบ้างครับ
ค่ะติดต่อที่ทางดิฉันนะคะศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางหน่วยบริการสวนหลวงนะคะดิฉันเบญจวรรณแสงสง่าค่ะหรือ
ครับ
จะติดต่อกับ ทางศูนย์ผู้พิการบ้านปานเหลงค่ะ
คุณอามีนะห์ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะครับก็ได้เลย
คุณอามีนะนะคะเป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ในเบอร์โทรศัพท์ของดิฉันนะคะ
ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หกค่ะ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับศูนย์
ศูนย์เก้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก ค่ะสามารถติดต่อคุณครูติ๊กได้เลยนะคะ
ครับก็ ครับก็ขอบคุณคุณติ๊กนะฮะแล้วคุณอามีนะห์ปาเหลงนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะครับว่าการเรียนการสอนนะของคนพิการนั้นจะต้องใช้นะครับวัสดุอุปกรณ์อีกมากมายนะครับและขณะนี้
ค่ะ ขึ้นไปดูข้างบนไหม
นะครับขณะนี้นะครับก็สถานที่ก็ได้ ทรุดโทรมไปนะฮะก็ทาง ครูใหญ่ก็แจ้งมาแล้วว่าจะต้องมีรายการที่จะต้องปรับปรุงนะฮะก็พ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังเพจนี้อยู่นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะเพื่อคนพิการของเรานะจะได้มีคุณภาพนะฮะในการทำงานออกมา
เพิ่ม ค่ะ ค่ะ
ช่วยสังคมหรือว่าสู่โลกภายนอกต่อไปนะเพราะว่าคุณภาพ
ค่ะสิ่งที่ประชาสัม
ของที่นี่มีอะไรบ้างครับคุณภาพของที่ผลิตมาแล้วตอนนี้อยากจะให้ครูใหญ่นะครับช่วยโชว์นิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ
สิ่ง อ่า ค่ะในส่วนของที่ทางผู้ปกครองได้มีการ
ครับ
อ่าทำมาเย็บมานะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าหูรูดกระเป๋าหูรูดนะคะ
ทำ ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของคนพิการและก็ผู้ปกครองใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะเป็นผู้ปกครองคนพิการนะคะ
ครับ
ก็คือใครสนใจเนี่ยสามารถมาจ้างงานครอบครัวคนพิการได้เลยนะคะ
ครับ
แมสหรือว่าจะเป็นเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดเนี่ยเราสามารถรับสกรีนก็ได้นะคะนี่คือ
นี่ครับ นี่เสื้อนี่ครับ นี่ฮะเสื้อยืดของดี เอช แอล นะฮะซึ่งเป็นบริษัทใหญ่นะฮะบริษัทหนึ่ง
สั่งเราตลอด
มาจ้าง
ก็ยังใช้ผลงานนะครับของครอบครัวคนพิการที่ปาเหลงนั่นเองนะครับคุณบอกว่าก็
อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้านะคะผ้าเช็ดหน้าเย็บมุมเรียบร้อยเลยสามารถจะไปใช้ได้
ครับภาชนะ ครับผม
อันนี้ของกรมอนามัยค่ะ
อ่ากรมอนามัย
เนี่ยกรมอนามัยก็ยังมาให้ทางครอบครัวทางนี้ทำเลยครอบครัวคนพิการ
ค่ะใช่
ของศูนย์ปาเหลงทำเลยนะครับก็ถือว่านะครับเป็นคุณภาพอีกคุณภาพหนึ่งนะที่คุณครูนะคุณครูติ๊กนะฮะรวมถึงนะคุณอามีนะซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นั้นได้ ช่วยกันดูแลนะช่วยกันผลิตหรือว่าตรวจสอบงานให้ออกมาสู่ภายนอกได้อย่างสวยงามนะก็ขอฝากนะครับ
ค่ะและสิ่งหนึ่งที่ที่ทางศูนย์การศึกษาพิเศษร่วมสนับสนุนก็คือตอนนี้เนี่ยได้มีการส่ง
ครับผม ครับ
คุณครูที่เป็นนักกายภาพโดยตรงนะคะแล้วก็คุณครูที่เป็นแพทย์แผนไทยจบแพทย์แผนไทยมาโดยตรงเนี่ย
ครับ จากส่วนกลางมาช่วยกัน
ใช่ใช่ค่ะจากมามาช่วยงานที่นี่แล้วก็ดูแลเด็กพิการ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็ผู้ที่ที่มีปัญหาทางด้านกล้ามเนื้อหรือกายภาพต่างๆที่ต้องการมาฝึกนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เรา
ก็คือ
ครับ
ก็เปิดมากขึ้น
เราเปิดมากขึ้นนะคะตอนนี้คือก็คือถ้ามีใครพบเจอ
ครับผม อือฮึ
เด็กเด็กที่เป็นเด็กพิการทางร่างกายที่กล้ามเนื้อติดหรืออะไรก็ตามค่ะสามารถแนะนำมาที่นี่ได้ค่ะสามารถแนะนำ
ครับ ก็ศูนย์ปาเหลียงยินดี อ๋อยินดีที่จะรับนะฮะคือตอนนี้เราไม่จำกัดคนนะฮะรับได้เรื่อยๆครับผม
รับได้เรื่อยๆค่ะ
ท้ายสุดนี้นะฮะคุณอามีนานะครับมีอะไรจะฝากรวมถึงคุณติ๊กด้วยนะฮะมีอะไรจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งไหมครับว่าเราจะต้องช่วยเหลือคนพิการให้มีคุณภาพได้อย่างไรติดต่อใครครับ
ค่ะก็คืออีกครั้งหนึ่งก็คือสามารถติดต่อได้ที่คุณครูติ๊กเองนะคะศูนย์
ครับ ครับ
เก้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก หรือติดต่อประสานงานติดต่อกับทางท่านเจ้าของที่ก็คือท่าน
คุณ คุณอามีนะปาเหลง
คุณอามินะนะคะปานเหลง
ครับครับผม
เบอร์โทรนะคะศูนย์
ครับคุณครับ
ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า แปด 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 ค่ะ
ครับขออีกครั้งครับ
ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า แปด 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 ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะทั้งสองท่านนี้นะฮะที่เป็นกำลังใจและผลักดันนะให้คนพิการของเรานั้นได้มีความรู้ความสามารถรวมถึงนะครับได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับไปสู่พ่อแม่พี่น้องทางด้านทั่วไปทางด้านข้างนอกนะฮะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับและหวังว่าคงจะได้ช่วยนะครับคนพิการของเราตลอดไปนะครับ ครับก็ก็ต้องขอกล่าวคำว่าวะบิลลาตอฟิกบะดีดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์